สวัสดีครับวันนี้จะมาธงผืนใหญ่
Review อะไร
มา Review ธงผืนใหญ่มาก่อนอย่าเพิ่งค่ะ
<laughs>
ตาย
ไปซื้อมาจากไหน
ศึกษาพัน
นะ โอ้เอาอีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วเหลือกับธง
ผืนใหญ่อยากชอบ
นะ ไปเลือกเองเลยใช่ไหม
ใช่
เจอปุ๊บแล้วเอาเลยใช่ไหม
เจอปุ๊บ
เอาปั๊บ <laughs> พื้นกี่บาทรู้ไหมนะ
20 บาท
ผิดแล้ว15 บาทนะ
15 บาท
แต่แพงที่ไงแพงที่เสามันนะ เสาตั้ง69 บาทนะครับ เรียกว่าเป็นเสาอะไรนะเสาอลูมิเนียม
เสา
สีเสาสีน้ำเงินอลูมิเนียม
สีเงิน เสาสีเงิน
พ่อก็ลืมเช็คราคาก่อนไม่ได้ถามราคาพอไปเช็ค พอไป ถึงจุดจ่ายตังค์ก็ยิงบาร์โค้ดปุ๊บโอ้69 บาทเลย กับธงอีก15 บาท <laughs> แล้วมัดมาจากร้านเลยใช่ไหม
มัน ล้างไม่ได้
น้องมันก็พี่กัปตันก็มัดมาจากร้านแล้วก็ให้พ่อขี่มอไซค์ก็โบกสะบัดมาตลอดทางเลยนะ คนมองดูเต็มเลย มัดเป็นไหม Review ให้เพื่อนดูไหมเพื่อนดูนี่ ธงขนาดเท่าไหร่ธงขนาด
10 บาท
ไม่ใช่มันมีอยู่ข้างบนเห็นไหมมันมีสีน้ำเงินเขาบอกอยู่ขนาด เท่าไหร่คูณเท่าไหร่เห็นไหม หลังเลิกเรียนก็ ชวนพ่ออย่างเดียวเลย ไปดูธงไปซื้อธง วันนี้ได้ธง ดังใจแล้วใช่ไหม
ใช่
ชอบไหม
ชอบ
<laughs> โบกมัดเสร็จหรือยังโบกสะบัดให้เพื่อนดูนะ
ไม่เดี๋ยวมัดอันนี้ก่อน
พรุ่งนี้เอาไว้นี่ไหมหรือเอาไปโรงเรียนด้วย
ไม่เอา
ฮะ
ไม่ไปโรงเรียน
จะไม่ไปได้ยังไงพรุ่งนี้ยังไม่หยุด
หยุดแล้ว
<laughs> อะไรพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
วันศุกร์ครับ
มันจะวันศุกร์อะไรเพิ่งวันจันทร์
จาน
เอาโบกสะบัดให้เพื่อนดูสิ
แล้ว
มัดเป็นไหมเนี่ย
ถ้ามาให้หน่อย
ฮะ
เดี๋ยว
พยายามก่อนมัดก่อน เอาดึงเอาโชว์ให้เพื่อนดูก่อน โบกสะบัดกันโบกสะบัดให้เพื่อนดูโอ้โห สวยงามไหม
สวยงาม
เห็นไหมลมมาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้ว โบกสะบัดให้เพื่อนดูสิ ไม่ดูวิธีที่พ่อมัดเห็นไหมดึงให้ตึงๆก่อนนะ
เอามา
เดี๋
มัน
ยวพ่อมัดให้โอเคไปนั่งก่อนไปนั่ง review ให้เพื่อนดูก่อน
พอนะเร็ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเสร็จหรือยัง โบกให้เพื่อนดูลมมายัง โบกสะบัดก่อนโบกสะบัดก่อน โอ้ลมมาแล้วลมมาแล้วโอ้ลมพัดแรงเลย
มัดไว้แหละ
ฮะ
มัดไว้แหละ
ไม่ต้องมัดหรอกให้มันลมพัดเฉยๆก็พอแล้ว ลมมายังลมมายัง
ลมมาแล้วครับ ลมกำลังมา
อ่ะพอแล้ว บายบายเพื่อนก่อนแล้ว
ไม่ยังไม่บายบาย
เอาเหรอ
เดี๋ยวครับ
โอ้ จะมัดใส่กับเรามันเหรอ
ใส่ พ่อจับไว้
มันเชือกมันเส้นใหญ่ไปไหม
เส้นใหญ่
เชือกมันเส้นใหญ่ไปไหม เนี่ยมันต้องเอาลงอีกไง มันมัดไม่อยู่แล้วงั้นนะ ถือไว้พอถือไว้แล้วปล่อยเลยมัดเลยทีนี้ มัดเข้าไป นั่นแหละ พันลงมาอีกพันลงมาอีกข้างล่างอีกแบบนั้นแหละดึงแบบนั้น ดึงแน่นๆดึงอีกรอบนึงให้มันแน่นๆ แล้วก็มัดขึ้นมาข้างบนนี่ เนี่ยมันอยู่แล้วเริ่ม โบกสะบัดแล้ว โอเค โอ้เก่งละเก่งละมัดธงไปแล้ว พอแล้วนะมันจะหัก ดึงพอแล้วแค่นั้นเดี๋ยวมันจะแกะไม่ได้โอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะหัก พอไปเลยทีนี้โอ้ อยู่แล้วเอาไปดึงออกทำไม
ไม่ ดึงออกให้มันวัดแบบ
โบกสะบัดให้เพื่อนดูก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ